ศาลหลักเมือง อ๋อ อันนี้เขาทำป้ายขึ้นมาใหม่เป็นศาลหลักเมืองนะคะ ถือเป็นศาสนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำคัญคู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดสุรินทร์มาช้านาน เป็นที่เคารพบูชาของประชาชน ชาวสุรินทร์ ในเวลาต่อมาเมื่อพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด กรมศิลปากรได้ออกแบบและสร้างศาลหลักเมืองใหม่ ตัวเสาหลักเมืองเป็นไม้ชัยพฤกษ์ได้มาจากนายประสิทธิ์มณีการ อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ซึ่งมีความสำคัญต่อชาวจังหวัดสุรินทร์มากนะคะ ถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ อันนี้ก็คือศาลหลักเมืองนี่เอง เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะ หน้าบันจะเป็นนารายณ์บรรทมศิลป์ แล้วก็ เอ่อ จะเป็น อ่า หน้าการนะคะ เป็นศิลปะจีนผสมกับของแบบโบราณนะคะ จะมีคำ ซีโรเมเทเทพเทวานัง พระหลักเมืองเทวานัง ทีปะทูปะปุพังสกรวัฒนังโสปะเพทนะสัมปันนัง โภชนานังสาริดังอุทกังวรัง เตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะ สุเขนาจะข้าพเจ้าขอน้อมถวายดอกไม้ธูปเทียนบายศรี เครื่องตั้งสังเวยตามที่มีเพื่อเป็นการสักการะบูชาวันทาพระหลักเมือง และเทพเทวาทั้งหลายขอจงรับเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวของข้าพเจ้าและครอบครัว อันนี้เรามาดูข้างในกันเนาะ นี่ครับย้ายออกมาแล้วเอาศาลปู่ตามาไว้ตรงนี้สวยมากเลย ใช่ <coughs> ตอนนี้ก็จะเป็นเทพรัศมีเนาะ ลองเสี่ยงอันนี้ดูบ้างนะ เดี๋ยวอธิษฐานก่อน จะเป็นเทวทวารบาลรัศมีนะคะ ก็จะเป็นข้างหน้าจะเป็นบันนะคะที่ทำจากหิน นะคะ ก็จะเป็นพระวิษณุกรรม สิทธิ์นะคะ อันนี้จะเป็น สาธุ นี่จะเป็นหลักเมืองนะคะ